ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 22 กันยายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีก่อนนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในครั้งนี้ จบเกมบทสรุปนัดแรกคิงส์คัพทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติมาเลเซีย โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งพบกับทางทีมชาติมาเลเซียนำทัพมาโดยกุนซือเกาหลีใต้คิมพันกอน โดยการนี้ประเดิมเกมแรกศึกฟุตบอลคิงส์คัพ 2022 รอบรองชนะเลิศวันนี้นะฮะที่ถ่ายทอดกันไปช่วงเวลา 20:30 น.ช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ซึ่งงานนี้มาโน่ โพกิ้งมีเซอร์ไพรส์ส่งชนาธิป สุภโชคสองแข้งเจลีกจากญี่ปุ่นยืนตัวจริงทันทีโดยสุภชัยใจเด็ดยืนล่าตาข่ายในแดนหน้าในครั้งนี้ ส่วนรายชื่อ11ตัวจริงที่ลงในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีกำพลปฐมอัคกุลธีรทรบุญมาทันพรรษาเหวิบูลย์กฤษดากาแมนสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดบดินทร์ผาราบริเทพป้อมพันธ์นฤบดินทร์วิลับวัฒนโดมธิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็ชนาธิปสงกสินโดยกันนี้เพียงแค่14นาทีแปซี่เจชนาธิปสงกสินดารุกกัปตันทีมชาติไทยจากคาวาซากิฟอนตาเร่ได้รับอาการบาดเจ็บต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามโดยมาโน่ โพกิ้งก็ส่งสุมัญญาปุริสายลงมาเล่นแทน ช่วง 30 นาทีต่อมาทำเอาแฟนบอลเงียบกันทั้งสนามนะฮะเมื่อทางคาร์วินอองมายิงหน้าปากประตูให้กับทางมาเลเซียบุกขึ้นนำไทยไปก่อน 1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังมาโน่ โพกิ้งส่งเจ้าหนูวัย 19 ปีสุมนัสเหมือนตาปฐมพลเจริญรัตนพิรมและก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลลงสนามโดยสุพนัทเหมือนตามีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงถึง2ครั้งแต่ในด่านมาเลเซียโชว์ซูเปอร์เซฟเอาไว้ได้แบบหน้าตาเฉยรวมถึงจังหวะมงจอของสุภชัยใจเด็ดในด่านมาเลเซียก็ยังเซฟเอาไว้ได้อีกซึ่งทีมชาติไทยตามตีเสมอได้สำเร็จจนได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 5 นาทีนะฮะ 1-1 โดยจบ 90 นาทีทีมชาติไทยเสมอกับทางมาเลเซีย 1-1 ในครั้งนี้ต้องตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษแต่สุดท้ายแล้วจบเกมทีมชาติไทยก็พ่ายมาเลเซียไปจนได้ในแพ้นัดจุดโทษนะฮะไป 4-5 ในครั้งนี้ส่งผลให้มาเลเซียทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางทาจิกิสถานส่งทีมชาติไทยจะพบกับทางตรินิแดดแอนด์โตเบโกในวันที่ 15 กันยายนกันต่อไปนะผมเป็นว่างานนี้ก็แฟนบอลที่ไปเชียร์นะผมก็โอ้โหน่าเสียดายนะฮะที่บอกได้เลยว่าไทยมีโอกาสมากเป็นอย่างยิ่งในการที่ยิงเข้าประตูแต่ทางในด่านทางนู้นก็เซฟดีซะเหลือเกินเอา Man of the Match ไปดีกว่าไหมในครั้งนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสะเทือนญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่เจลีกเล็งสุภโชคกองกลางทีมชาติไทยนะ โดยสโมสรวิสเซลโกเบทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นหลังจากก่อนหน้านี้เล็งเป้าที่จะคว้าตัวชนาธิปสงกสินกองกลางทีมชาติไทยจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปร่วมทีมเอาไปเอามานะครับผมงานนี้คอนซาอาจจะงานเข้าซะแล้วหากไม่รีบเซ็นสัญญาถาวรกับทางเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติซึ่งทางวิสเซลโกเบนอกจากจะมีชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยแล้วซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการเสริมทัพในครั้งนี้ล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางโกเบเล็งไปที่สุภโชคสารชาติอีกหนึ่งแข้งทีมชาติไทยบนเวทีญี่ปุ่นในปัจจุบันที่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางฮอกไกโดคอนเซสโปโรเป็นหนึ่งในเป้าหมายหากพลาดได้ตัวชนาธิปไป โดยตอนนี้ค่าตัวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติก็ยังไม่ค่อยได้สูงมากมายนักซึ่งหากวิสเซลโกเบพร้อมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลให้กับทางบุรีรัมย์ขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วหลังหมดสัญญา 6 เดือนเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจะลงเอยกับทีมใดซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับทางธีราทรที่ถูกทางวิสเซลโกเบยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลแต่หลังจากนั้นวิสเซลโกเบใจนิ่งยังไม่ยอมเซ็นสัญญาถาวรกับทางเจ้าอุ้มกระทั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสภายใต้การนำทัพของอังเก้ปอสเซโกกูตอนนั้นปาดหน้าวิสเซลโกเบอย่างจริงจัง จัดการสัญญาถาวรกับทางธีราทรบุญมาทันเซอร์ไพรส์เปิดตัวร่วมทีมโดยทันทีในครั้งนั้นซึ่งนั่นธีราทรนะฮะก็คือหนึ่งในความสำเร็จของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ช่วยทีมคว้าแชมป์เจลีกครั้งแรกในรอบ 15 ปีสุดท้ายแฟนบอลวิสเซลโกเบก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเสียดายที่ทีมไม่ได้เซ็นสัญญากับธีราทรอย่างที่สุดเลยนะเพราะเจ้าอุ้มแสดงเห็นถึงศักยภาพและก็ได้พิสูจน์ตนเองให้เห็นแล้วในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าอย่าช้าก็แล้วกันถ้าช้าอดนะบอกไว้ก่อนเลย เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ โค้ชปาร์คเซอร์ไพรส์ใหญ่ในเกมไทยกับพังมาเลเซียนะโดยโค้ชปาร์คคังซอโผล่เซอร์ไพรส์บินแกะเทคนิคมาโนติดขอบสนามศึกฟุตบอลคิงส์คัพ 2022 เปิดฉากขึ้นในวันนี้ที่สนามสมโภช700 ปีจังหวัดเชียงใหม่โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปกิ้งลงสนามเป็นคู่ที่ 2 พบกับทีมชาติมาเลเซียนำทัพมาโดยคิมพันกอนล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม VN Express รายงานข่าวว่าโค้ชปาร์คคังซอและก็ผู้ช่วยของเขาเหงียนอันดิกบินมาประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันของเจ้าภาพไทยและก็มาเลเซียในศึกคิงส์คัพในครั้งนี้ ซึ่งในการรายงานระบุว่าโค้ชปาร์คต้องการจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมชมการแข่งขันโดยตรงเพื่อชมการแข่งขันทีมคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามทั้งไทยและก็มาเลเซียในศึก AFF Cup 2022 ในปลายปีนี้เวียดนามอยู่ในกลุ่มเดียวกับมาเลเซียหากเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบชิงชนะเลิศปาร์คคังซอน่าจะเผชิญหน้ากันในการป้องกันแชมป์กับทางทีมชาติไทยอย่างแน่นอนซึ่งนายปาร์คและผู้ช่วยของเขา อันดุกยังอาจจะได้ยังคงอยู่ในประเทศไทยเพื่อชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศและก็ชิงรางวัลที่ 3 ก่อนจะกลับประเทศเวียดนามเพื่อทำทีมลงสนามดวลทีมแกร่งเอเชียใต้ทีมชาติอินเดียวันที่ 27 กันยายนที่ถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่า เรียกว่ามาสเกากันแล้วกันนะฮะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสทิ้งลอยไปเฉยๆนี่ครับเขาเรียกว่าวางแผนไว้ดีน่ากลัวจริงเวียดนามในปีนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับทาจิกิสถานแซงดับตรินิแดดลิ้วชิงคิงส์คัพ 2022 โดยทาจิกิสถานพลิกสถานการณ์กลับมาแซงชนะตรินิแดดแอนโตเบโกไป 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคิงส์คัพ 2022 ไปประพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติไทยหรือมาเลเซียในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 ในวันนี้นะฮะที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีรอบชิงชนะเลิศคู่แรกทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกทีมอันดับที่ 101 ของโลกลงสนามพบกับทางทีมชาติทาจิกิสถานทีมอันดับที่ 109 ของโลกโดยเรื่องเกมในช่วงต้นครึ่งแรกค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรทั้งสองทีมพยายามจะครองบอลเพื่อจะหาจังหวะในการยิงประตูขึ้นนำให้จงได้แต่ยังไม่มีฝ่ายใดสามารถพาบอลขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายได้เลยและก็จบสกอร์กันแบบจะแจ้งได้อย่างต่อเนื่องทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกเป็นฝ่ายครองบอลได้เหนือกว่าเล็กน้อยทว่าเกมรับของทีมทาจิกิสถานยังยืนคุมพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษและช่วยกันเล่นเกมรับได้อย่างมีวินัยกระทั่งช่วง 30 นาทีตรินิแดดแอนโตเบโกมาได้ประตูขึ้นนำจากทางเควินโมริโนกัปตันทีมมงบอลต่อมาให้จูดาสกราเซียหลุดไปยิงในกรอบเขตโทษสวนตัวในด่านทาจิกิสถานเข้าไปส่งให้ทีมขึ้นนำเป็น 1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเริ่มกันที่ครึ่งหลังได้เพียงแค่3นาทีทีมชาติทาจิกิสถานมาได้ประตูตามตีเสมอจากจังหวะที่บูฮัมหมัดจอนราฮิมอฟหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษผ่านตัวมือกาวตริแดดและก็ไปชนคานเข้าประตูไปส่งผลตามตีเสมอเป็น 1-1 หลังจากนั้นทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมรุกกันอย่างสนุกต่อเนื่องนะฮะและเพื่อจะทำจะสกอร์ตรงนี้ให้จงได้จนกระทั่งนาที 76 ทีมชาติทาจิกิสถานก็ไม่ได้ประตูพลิกแซงขึ้นนำจากจังหวะที่เอสโซนีปันซาเบตัวสำรองที่ลงมาใหม่ซัดไกลหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปให้ทีมออกนำไปเป็น 2-1 เวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบเกมทีมชาติทาจิกิสถานเอาชนะทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกไป 2-1 ทำให้ทีมทาจิกิสถานนั้นผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศพบผู้ชนะระหว่างมาเลเซีย ซึ่งจะไปเตะกันอีกทีในวันที่ 15 กันยายน เวลา 20:30 น.ส่วนทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกต้องไปเจอกับทางทีมชาติไทยชิงที่ 3 ในเวลา 17:30 น.ในวันเดียวกันนั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าไทยจะซ้ำรอยเดิมไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 กันยายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ